เขาต้องรูดแล้วเร่งมันถ้าอยู่เฉยๆมันก็จะออกเหมือนกัน
ครับ
เก็บใบออกหมดนี่แหละ
รูดเลย
รูดเลย ยังไม่หาคนมารูดไม่ได้เลยนี่
ครับ ถ้ามีกิ่งน้อยๆอย่างนี้นี่เอากิ่งน้อยๆไว้ใช่ไหมครับเอาแต่ใบออกเหรอครับหรือว่าต้องหักกิ่งน้อยด้วย
ครับก็ ที่ก็เอาออกด้วย
อ๋อเอากิ่งใหญ่ๆหลักๆไว้เลย
แต่มันมีเอาไว้ก็ได้
ครับ
แต่เอาไว้ยอดมันจะเล็กใช่ไหม
ใช่ครับ
เล็กฝอยแต่ว่าเพื่อให้มัน ช่วยให้มันใหญ่ในโอกาสต่อไปก็ เอาไว้แล้วก็แล้วแต่
ก็ปล่อยเอาไว้ครับ แล้วแต่สูตร
ถ้าเราตัดอย่างนี้ออกมัน
ออกข้อด้านล่างลงไป
จะยอดใหญ่
อ๋อ อ๋อตัดปลาย
ยอดใหญ่แต่มันก็
โคนจะใหญ่
แต่กิ่งที่จะขยายต่อไปมันก็น้อย
ครับ
เราต้องมองว่าถ้าเราผักหวานเราใช้ใบ
ใช่ งาน อ่าฮะ
ใช้ยอด
ฮะ
ก็พยายามห้ามกิ่งออกมากๆ
ครับ แล้วทำกี่เดือนครับถึงจะปล่อยใบเขาคืนครับ
อันนี้ก็ ต้นแหละประมาณ
หรือหมดฤดูร้อนเลย
จริงๆแล้วมันทำได้ตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาเนี่ย
อ๋อ ครับ อ๋ออ๋อ
เริ่มเอาใบร้อนมันก็เริ่มมาเรื่อยๆจน
เริ่ม ครับ
เมษาพฤษภาฝนตกเขาก็มันก็จะให้มันพักหยุด
อืม
แต่ถ้าเลี้ยงดีๆอาหารน้ำดูแลดีก็ได้เกือบทั้งปีเลย
อืมก็จะมีช่วงดอกช่วงผลด้วย
แต่มันอาจจะยอด อาจจะไม่เยอะเหมือนฤดูแล้ง มันจะโตเนี่ยดูดีมันชอบมันจะโตยามนี่แหละผักหวาน
อืม